สวัสดีค่ะ ชื่อช็อกกี้นะคะ จาก ช็อกกี้รีวิว ดอทบล็อกสปอต ดอทคอม วันนี้ จะมารีวิวการ เสริมจมูกด้วยซิลิโคนแมนทิสโดยคุณหมอเชษฐ์จากคลินิก จินตลักษณ์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็มา คิดกันก่อนว่าเราเสริมจมูกเพื่ออะไร การเสริมจมูกนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใบหน้าที่สำคัญนะคะ พอเราทำการเสริมจมูกแล้วเนี่ย เอ่อ สรีระของใบหน้าเราแล้วก็โหงวเฮ้งเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง พอเสริมแล้ว ทำให้เราดูเป็นยังไงล่ะ ก็ทำให้เราดูหน้ายาว ดูหน้าเรียวขึ้นเป็น V shape มากขึ้นนะคะ มีผลเลยนะคะ สำคัญมากนะคะ ทำให้เวลาเรา มองหน้าตรงจากการ เซลฟี่เนี่ยค่ะ เห็น เห็นสัดส่วนของจมูกเนี่ยสวย สวยขึ้นนะคะ คือเราไม่ต้องเอียงหน้าเพื่อที่จะถ่ายแบบให้ได้เห็นสันจมูกอีกต่อไป ถ่ายหน้าตรงก็ได้ เพราะฉันมี จมูกแล้วนะคะ เป็น เป็นความสวยที่ ที่ทุกคนยอมรับนะคะ บ้านเราได้รับอิทธิพลมาจากต่างชาตินะคะ จากหนัง ฮอลลีวูดนะคะ ที่เราได้ดูกันเนาะ พระเอกนางเอกก็สวย อันดับแรกเลยคือ ที่ไม่เหมือนเราก็คือเขามีจมูกสวยมากเด่นมาก จมูกโต นะคะ การที่เราเสริมจมูกเนี่ยจะทำให้เรามีมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อหน้าที่การงานของเราอย่างเช่นนักแสดง แอร์โฮสเตส receptionist นักร้องนะคะ หรือว่า พริตตี้นะคะ การเสริมจมูกในวัย สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นการช่วยกระชับกระชับรอยย่นรอบหัวตา รอบหัวคิ้วได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะคะ จมูกในอุดมคติ จมูกแบบไหนที่เรียกว่าสวยก่อนอื่นเลย สัดส่วนนะคะ ดูจากแนวราบแนวนอนก่อนนะคะ จะต้องมีสามส่วนนะคะ หนึ่งคือส่วนหน้าผาก สองคือส่วนจมูกก็คือนับจากตรง คิ้วนะคะ ใต้คิ้วลงมาจนถึงจมูกนะคะ ส่วนที่สามก็คือใต้จมูกลงมาจนถึงคางนะคะ ค่ะ ดูจาก แนว แนว แนวด้านข้างเนี่ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือให้เราลอง ทาบ ทาบดินสอนะคะ ขึ้นไปแล้วดูว่าปลายจมูกของเรานะคะ มัน มันทำมุมเป็นเอียง สี่สิบห้า ององศากับระนาบแบบเออหรือ หน้า คิ้วกับปากเราหรือเปล่านะคะ แล้วตรงจมูกเราเนี่ยถ้าจะให้สวยของผู้หญิงนะคะ จะต้องมีปลายหยดน้ำนะคะ ส่วนในระนาบหน้าตรงนะคะ ก็ดูตามภาพเลยนะคะ จะแบ่งได้เป็น สัดส่วนนะคะ โดยจุดสังเกตก็คือว่าตาเนี่ยจะบล็อกเป็นหนึ่งส่วนนะคะ จมูก ตรงกลางนี่บล็อกเป็นอีกหนึ่งส่วน แล้วก็ ตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นบล็อกหนึ่งส่วน ก็คือให้เราเอาดินสอทาบดูว่าเอ่อปลายจมปลายจมูกเราอะค่ะ ปีกจมูกอะค่ะ มันยาวเท่ากับหัวตากับหัวคิ้วหรือเปล่า อันนี้ให้ดูตามภาพเลยนะคะ ส่วน แบบเนี่ยค่ะ แบบไหนถึงจะสวย จริงๆไม่ไม่มีแบบตายตัวนะคะ แต่ละคนก็อ่าอ่ามีหน้าอ่าหน้าคิ้วปากเนี่ยจะเหมาะกับจมูกอ่าไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าการเสริมจมูกมาแล้วเนี่ย perfect ก็คือเสริมมาแล้วดูไม่รู้ว่าเสริมมานะคะ ดูคือโด่งเป็นธรรมชาตินะคะ ถามว่าทำไมถึงอยากทำจมูก ก็เพราะว่าดูจากภาพนะคะ เวลามองหน้าตรงเนี่ย ตรงปลาย มันใหญ่ชัดเจน มันเหมือนการ์ตูนนะคะ ส่วนแล้วก็สังเกตว่าเอียงด้วย นิดๆนะคะ แล้วตรง กลางจมูกจะมีเหมือนสันขึ้นมามันไม่เรียบอะค่ะ ทำให้ไม่มีความมั่นใจอะค่ะ เวลาถ่ายรูปจะต้องหันข้างอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้พยายามดูรีวิวจากคนอื่นที่จมูกคล้ายๆกับ คล้ายๆกันแล้วนะคะ ก็ศึกษามาอย่างดีแล้ว ก็เลยเลือกที่จะใช้ ซิลิโคนแมนทิสนะคะ เสริมกับหมอเชษฐ์ เหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำงานในเป็น บี ซี อะค่ะ เป็น Beauty Consultant นะคะ ก็ นะคะ หน้าตาก็ต้อง ดูดูดีดูสวยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้ามั่นใจด้วย ก็เลยตัดสินใจทำค่ะ การเตรียมตัวก่อนเสริมจมูกนะคะ ทำยังไงบ้างหลังจากโทรนัด เรียบร้อยแล้วนะคะ โอนเงินมัดจำ บางคลินิกจะมีค่า มัดจำนะคะ สามพัน บาทนะคะ แต่พอปรึกษาแล้วทำไม่ได้เขาก็คืนให้อะค่ะ งดทานวิตามินทุกชนิดเลย งดทานยาหรือว่าดื่มเหล้านะคะ วิตามินบางประเภทเช่นวิตามินซีจะทำให้เลือดเราไหลไม่หยุดค่ะ งดเลยค่ะ งดทุกชนิดเลยนะคะ ทำความสะอาดที่นอนแล้วก็ห้องให้สะอาดป้องกันเราคัดจมูกแล้วก็จามนะคะ เดี๋ยว ซิลิโคนจะหลุดออกมาทั้งดุ้นนะคะ แล้วก็ป้องกันการติดเชื้อด้วยนะคะ เตรียมชุดที่มีกระดุมหน้าเวลาถอดเนี่ยจะได้ไม่ต้องสวมเข้าแล้วมันไปรบกวนจมูกนะคะ เป็นซิปข้างหน้าหรือว่าเป็นเดทยาวซิปหน้าไปเลยยิ่งดีนะคะ เราจะได้ไม่ต้องก้มๆเงยๆนะคะ ไปซื้อหมอนเป็นรูปตัวยูมานะคะ เป็นเป่าลมก็ได้ยี่สิบบาทร้านยี่สิบบาทนะคะ เพื่อพี่พี่จะไม่ให้เราเผลอนอนตะแคงแล้วจมูกมันเบี้ยวนะคะ ซื้อเจลประคบสำหรับร้อนเย็นนะคะ เอาอันที่ เล็กที่สุดนะคะ ซื้อสมุนไพรเช่นสมุนไพรบัวบุกนะคะ คือเป็นแก้แก้ฟกช้ำนะคะ อันนี้เห็นมีคอมเมนต์หลายคนว่าช่วยทีเดียวนะคะ แล้วก็หาบัดดี้นะคะ เพื่อนช่วยดูแลประคบ ตอนที่เรา นอนหลับนะคะ จะทำให้หน้าเราเนี่ยไม่ดำไม่เขียว แล้วก็ตอนบวมเนี่ยคือบวมน้อยที่สุดนะคะ ทำให้เราฟื้นตัวเร็ว
เนาะ ที่มีเลยนะหนึ่งตรงเนี้ยดั้งต่ำนะครับสองก็คือตรงกลางตรงเนี้ยมีปุ่มกระดูกอยู่นะถ้าหนูเอามือหนูลองมือนิ้วนึงกดดูเห็นปะเป็นปุ่มแข็งๆเนี่ยคือปุ่มกระดูกภาษาอังกฤษเรียกฮัมนะครับปกติจมูกเนี่ยมันจะมีกระดูกแข็งก็คือส่วนนี้มาถึงตรงนี้แค่นี้เองนะที่หนูจับว่าแข็งๆเนี่ย แต่ตรงนี้กระอ่อนๆเนี่ยอันนี้คือกระดูกอ่อนนะครับซึ่งไม่ใช่กระดูกแข็งอะไรนะ ปัญหาคือตอนมีปุ่มกระดูกตรงเนี้ยถ้าหนูเสริมด้วยซิลิโคนธรรมดาเนี่ยจะเกิดการเอียงเบี้ยวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะมันเป็นฐานที่มันไม่เรียบนะครับถ้าจะต้องตะไบจมูกอะไรก็แล้วแต่
ต้องขอโทษด้วยนะคะ iPhone แบตหมดค่ะ ก็เลยถ่ายครึ่งๆกลางๆ หลังจากที่คุยปรึกษากับหมอเชษฐ์แล้ว ก็ได้ทราบว่า จมูก อันนี้นี่เหมาะกับการเสริมแมนทิสนะคะ เอาละเรามาดูกันว่าซิลิโคนแมนทิสคืออะไรดียังไงนะคะ สำหรับตัวที่คลินิกนำเข้ามานี่เป็นการออกแบบของนายแพทย์สัมพันธ์คมฤทธิ์นะคะ เพื่อที่จะ แก้ปัญหาข้อเสียต่างๆของซิลิโคนอย่างอื่นที่เคยทำทำกันมาแบบเก่าๆนะคะ ตอนนี้ กำลังอยู่ในการยื่นขอจดสิทธิบัตรระดับโลกนะคะ คุณสมบัติและข้อดีของซิลิโคนแมนทิสนะคะ หนึ่งได้มาตรฐานศัลยกรรมผ่าตัดนะคะ บางอันก็บางเจ้านะคะจะใช้แบบ แบบที่ยังยังไม่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็เอามาตั้งราคาถูกๆก็ขอให้ระวังนะคะ ข้อสองคือถ้าเสริมออกมาแล้วเนี่ยจมูกเราเนี่ยจะนิ่มบิดได้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ เหมือนคนไม่เคยเสริมมา ข้อสามถึงแม้จะมีความนิ่มนะคะ แต่ว่าคุณหมอก็สามารถ ตัดแต่งทรงได้นะคะ แล้วก็อันนี้ไม่เสียเวลาที่จะต้องไปขึ้นทรงใหม่ด้วยเพราะเป็นทรงมาแล้วนะคะ ข้อสี่มีฐานนะคะ เพราะว่ามีฐานเนี่ยเวลาทำการเสริมเนี่ยคุณหมอจะวาง ส่วนล่างของแกนซิลิโคนเนี่ยเข้าไปที่ฐานหรือว่าไอ้กระดูกจมูกเรานะคะ เป็นการป้องกันปัญหาการที่จะเบี้ยวจะเอียงในอนาคตได้เนาะ เพราะว่ามีฐานช่วยช่วยค้ำยันแล้วก็ภายหลังเนี่ยเนื้อเยื่อของเราก็จะรัดแกนจมูกนะคะ ข้อห้ามีความ ด้วยความคิดที่ว่า แกน ซิลิโคนตั๊กแตนหรือว่าแมนทิสจะต้องแก้ปัญหาได้ทุกอย่างทุกรูปแบบโดยเฉพาะผู้ที่มีฮับจมูกนะคะ ข้อหกรูปทรง รูปทรงของ จมูกเนี่ยนะคะจะมีระดับเสมอระดับเสมอกันทำให้การผ่าตัดเป็นด้วยความรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลานั่งเหลาทั้งแท่งนะคะคุณหมอก็จะเพียงจะตกแต่งนะคะ ตรงฐานให้เข้ากับฐานจมูกเราแล้วก็ด้านบนให้เข้ากับจมูกที่เราต้องการตกแต่งนะคะ ข้อเจ็ด มีทรงสวยมีมิตินะคะ สวยงามทีเดียวเหมาะกับคนเอเชียแล้วก็เหมาะกับ ท่านหญิงท่านชายนะคะตกแต่งนิดหน่อยก็สามารถเข้ากับท่านชายได้นะคะ ข้อแปดขอบของ ซิลิโคนตั๊กแตนเนี่ยจะบางนะคะไอตรงตรงฐานนะคะตรงปีกสองข้างนี่ค่ะเวลา เสริมเข้าไปในจมูกแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นรอยต่อใดๆจะไม่มีเงาให้เห็นนะคะจะเรียบเนียนไปเลยแม้แต่เวลาคำก็จะไม่สามารถบอกได้ว่ารอยต่อของเอ่อของปีกจมูกเนี่ย ปีกซ้ายขวาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะมันจะดีสำหรับคนที่เนื้อผิวเนื้อจมูกเนี่ยบางเนื้อบางแล้วก็หนังบางนะคะอันนี้สุดยอดนะคะ ข้อเก้า ทำมันมีปลายหยดน้ำให้แล้วนะคะทำให้เวลาเสริมนี่จมูกพุ่งแล้วก็มีหยดน้ำอีกค่ะอันนี้สุดยอดค่ะ ขอเล่าให้ฟังตอนที่ผ่าตัดนะคะก็ ไปถึงก็ พยาบาลนะคะผู้ช่วยแพทย์นะคะ ละคลีนหน้าเรานะคะจากนั้นก็ลงยาชาเป็นครีมยาชาสีขาวเขาจะว่าเป็นยาชาเพื่อไม่ให้ตอนฉีดยาชาเจ็บอะค่ะก็ทาทั่วจมูกแล้วก็หน้าผากแล้วก็จนถึงริมฝีปากบนเลยค่ะรอสามสิบนาทีจากนั้นเขาก็คลีนออกนะคะ แล้วคุณหมอก็ฉีดยาชา นะคะพอฉีดยาชาปุ๊บแค่ห้านาทีเท่านั้นเองก็ไม่รู้สึกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยรู้สึก มันเหมือนมันเหมือนมันโกรขึ้นมันบวมขึ้นปากก็จมูกก็ไม่ใช่จมูกฉันอีกต่อไปหมอก็เช็คว่าเจ็บไหมเจ็บไหมนะคะหลังจากนั้นก็คือไม่รู้สึกอะไรเลยก็ คุณหมอก็ให้หลับตาค่ะแล้วก็คลีน ทำเป็นส่วนปลอดเชื้อนะคะก็ตอนนั้นไม่เห็นอะไรได้ยินแต่เสียงนิดหน่อยจากที่อ่านหนังสือมาก็คือเขากรีดตรงปลายจมูกนะคะกรีด ตรงเป็นเส้นตรงเข้าไปจนชนกับขอบจนชนกับสันจมูกเรานะคะชนกับจุดที่ชนกับหน้าผากจากนั้นเขาก็ วัดซิลิโคนแล้วก็ตัดแต่งซิลิโคนแล้วก็ใส่เข้าไปคุณหมอก็เรียกให้ชมนะคะว่าเอาสูงขนาดนี้สวยไหมก็สวยดีค่ะจากนั้นคุณหมอก็เย็บนะคะสำหรับที่นี่จะเย็บด้วยไหมที่จะต้องตัดนะคะจะไม่ใช่ไหมละลายคุณหมอไม่ได้บล็อกนะคะเพราะว่าซิลิโคนแมนทิสเนี่ยช่วยพยุงจมูกอยู่แล้วนะคะก็ดีค่ะไม่ต้องอายด้วยนะคะ ใช้เวลาผ่าตัดน้อยมากค่ะแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองพอทำเสร็จนี่ก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลยยังงงอยู่เลยอ้าวเสร็จแล้วหรอ ยาชาก็ยังทำงานอยู่นะคะออกมาอ่าออกมาก็ มา รับยาแล้วก็ฟังวิธีการทานยาฟังวิธีการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดนะคะคุณหมอนัดดูผลหนึ่งสัปดาห์แล้วก็นัดตัดไหมสองสัปดาห์ค่ะ
ฉีดยาชาเสร็จแล้วรู้สึกอะไรบ้าง
ไม่รู้สึกเลย
จริงๆเหรอ สักนิดนึงก็รู้สึก
ไม่รู้สึกเลย จะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาเข็มแรก ก็เหมือนฉีดยาปกติทั่วไป นอกนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรเลย
อืมโอเคตอนนี้ยังยังชาอยู่ปะคะ
ชาอยู่ รวมถึงชามาถึงปากด้วย
แต่ว่ามันแค่เขียนแค่ตรงมันแค่เนี่ยแค่แดงแค่ตรงนี้กับตรงนี้ โอเคเราชอบทรงจมูกนี้ไหมคะ
ชอบค่ะ
อ๋อ
ให้ประคบเย็น ทันทีนะคะหลังผ่าตัดเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง จากนั้นให้ประคบร้อน จนกว่า จะหาย บวมนะคะ อ่า อ่า วิธีการ วิธีการประคบนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าอยากให้หายเร็วต้องประคบ ประคบตลอดเลยแม้แต่ตอนนอนก็ต้องให้บัดดี้นะคะผัดให้เพื่อน มาประคบนะคะรับรองจะยุบเร็วมากวันสองวันก็ยุบแล้วนะคะ อ่า การประคบเย็นนะคะตั้งแต่ตอนไปผ่าตัดแล้วอ่าเราได้เตรียมเจลใส่กระติกไว้อะค่ะพอออกมาจากห้องผ่าตัดปุ๊บเราประคบเลยค่ะวิธีการประคบก็คือสำหรับบริเวณดวงตาเนี่ยใช้เจลเย็นได้โดยใช้เจลชิ้นเล็กที่สุดอันนี้คลินิกให้มาด้วยค่ะเป็นเจลชิ้นเล็กนะคะเอ่ออุณหภูมิก็ การการที่เราประคบไอ้เย็นเนี่ยก็คือสกัดไม่ให้เลือดเนี่ยมันมันมาคั่งแล้วมันจะทำให้บวมเพราะฉะนั้นมันต้องเย็นแบบเย็นเฉียบเลยเย็นเย็นจุด เกือบแข็งจุดเยือกแข็งนะคะเราก็วางอังโดย โดยทำตามภาพนะคะก็คืออ่าไม่ให้ไปโดนจมูกนะคะเดี๋ยวไปโดนจมูกแล้วมันเบี้ยวแล้วเรามองไม่เห็นนะคะประคบก็อย่างนั้นเลยขั้นต่ำก็คือนับหนึ่งถึงสิบนะคะโอ้ถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยคลายนะคะแต่ว่า นับในใจสิบ สิบห้าวินาทีนะคะแล้วก็ค่อยๆอ่าเปลี่ยนที่นะคะ พยายามคงอุณหภูมิไว้เสมอนะคะจากนั้นวิธีการประคบตรงจมูกประคบยังไง ให้ใช้ผ้ากอดนะคะชุบน้ำเย็นจัดนะคะชุบบิดให้แห้งเลยเพราะว่าจมูกนี้ห้ามโดนน้ำนะคะ อ่าให้เอามาวางไว้ที่อ่าจมูกนะคะวางแนวยาวแบบตามรูปเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆสลับกันนะคะโดยที่เราจะต้องนั่งประคบโดยตลอดนั่งประคบตลอดเวลาก็คือนั่งอยู่นะควรจะมีกระจกบานใหญ่ไว้นะคะแล้วเราก็ประคบเพื่อที่จะได้ดูว่าเออมันไปโดนหรือเปล่าสังเกตว่ามันประคบตรงไหมนะคะแล้วอ่าให้เราอ่าวิธีการนอนนะคะนอนแบบนั่งนอนเลยยิ่งดีนะคะก็คือให้ศีรษะเนี่ยอย่างต่ำก็คือสี่สิบห้าองศานะคะแล้วก็ให้ใช้หมอนเป็นรูปตัวยูเพื่อไม่ให้เรานอนอ่าตะแคงด้วยเดี๋ยวมันจะ เบี้ยวนะคะก็อันนี้ก็คือนั่งแบบนอนไปเลยนะคะทรมานมากแต่ก็ทำนะคะอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เอาหมอนเนี่ยไปรองไว้ใต้เบาะแล้วก็ทำให้เบาะมันยกตัวขึ้นมานะคะอันนี้ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะคะช่วงวันแรกเราจะใช้วิธีการลดความเจ็บปวดด้วยการฟังเพลงไปด้วยนะคะมันก็จะลืมความเจ็บปวดนะนะคะ อืม เอ่อหลังจากที่เราได้ประคบร้อนเสร็จแล้วเนี่ยประคบร้อนคืออะไรประคบร้อนก็คือ อ่าพอพอมันไม่พอมันไม่บวมแล้วมันจะมีเลือดบางส่วนเนี่ยแบบ ค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเป็นมันจะเป็นผลให้มันดำใช่ไหมคะเราประคบร้อนเพื่อจะที่ละลายลิ่มเลือดตัวเนี้ยค่ะให้ออกไป นะคะอ่าอันนี้นะคะจากผลจากการที่เรามี buddy เนี่ยของเคสนี้นี่ก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นเองก็ไม่แดงไม่แดงแล้วก็ไม่ดำนะคะบวมนะบวมแต่ว่าไม่แดงแล้วก็ไม่ดำบวมก็คือจะมาบวมบวมตรงตานะคะแต่ว่าสามวันก็ไปทำงานปกติเพราะว่าจำเป็นจะต้องไปนะคะ ทานยาของหมอให้ครบนะคะห้ามน้ำห้ามโดนแผลนะคะแล้วก็ทุกวันให้ทำความสะอาดที่แผลโดยใช้ เบตาดีนป้ายแผลถ้าเกิดมีเลือด อะไรไหลออกมาปุ๊บ ก็ให้ซับแล้วก็เอาเบตาดีน ป้ายทันทีนะคะ อย่างน้อยสองสัปดาห์ห้ามโดนนะคะ น้ำเลยหรือว่าจนกว่าจะแห้ง แล้วล้างหน้ายังไงอ๋อใช้โทนเนอร์ที่หมอให้มาค่ะ เช็ดใช้โทนเนอร์เช็ดอย่างเดียวเลย แล้วก็ห้ามแต่งหน้าจนกว่าจะกว่าจนกว่าจะตัดไหมนะคะ อ่าแล้วก็เช็ดด้วยความอ่อนโยนด้วยล่ะ นะคะอ่าห้ามสระผมด้วยตัวเองให้ไปร้านสระผมแล้วก็กำชับเขานะคะ เราก็ระวังตัวด้วยเดี๋ยวเผื่อไปโดนจมูกนะคะ งดรับประทานอาหารร้อนจัดหรือเย็นจัด งดรับประทานอาหารหมักดอง ห้ามรับประทานอาหารเสริมและวิตามินที่ทำให้เลือดออกเช่นวิตามินซีวิตามินอีน้ำมันตับปลานะคะ ห้ามอ่าอันนี้ต้องงดเลยนะคะ ส้มตำงดเลยค่ะ จริงๆเขาไม่ห้ามไข่นะคะ แต่ว่าคนโบราณเนาะบอกว่ากลัวจะเป็นแผลเป็นอะไรเราก็ฟังหูไว้หูนะคะ แต่ในทางการแพทย์ยังไม่มีเอกสารใดที่บอกว่ากินไข่ไข่ขาวไข่แดงแล้วจะเป็นแผลเป็นนะคะ หรือว่าห้ามกินข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่มีนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความสบายใจเลย นะคะ คนเอ่อคนไข้จะมีอาการปวดวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองแล้วก็การปวดจะลดลง ตามลำดับนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไข้มีอาการปวดมากขึ้นเป็นกราฟพุ่งนะคะ ให้รีบติดต่อแล้วก็มาที่คลินิกทันทีนะคะ หรือว่าอาการปวดแบบ แดงแสบคันนะคะ นั่นคือ อ่ามันจะเป็นไปได้ก็คืออาจจะมีการแพ้ซิลิโคนนะคะ หลังการเสริมนะคะไม่ควรจะเอามือไปจับโยกกระแทกจมูกนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดการติดเชื้อเบี้ยวเหลือ หรือเสียรูปทรงของซิลิโคนนะคะ โดยเฉพาะสองสัปดาห์แรก ถ้ามีคำถามหรือว่าสงสัยก็ติดต่อคลินิก โดยทันทีนะคะสำหรับคลินิกจินตลักษณ์ของหมอเชษฐ์เนี่ยนะคะ รับประกันการเบี้ยวสองปีเต็มนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากจะชมเนื้อหารีวิวอื่นๆนะคะ ช็อกกี้ยังมีรีวิวการเสริมหน้าอกด้วยไขมันนะคะ หรือว่า Fat Transfer นะคะ รีวิวโบท็อกรีวิว เซลลูเฟตนะคะ ติดตามได้ที่บล็อก ของช็อกกี้นะคะ ชื่อบล็อกก็คือ chocky reviews dot blogspot dot com นะคะ C H O C K Y R E V I E W S dot B L O G S P O R T dot com นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ